ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมคลิปจาก IT มีสาระอยู่นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการ IT มีสาระช่องรายการที่ลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนะครับข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อยเหมือนกับที่ทุกท่านเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ไม่ลงอย่างเด็ดขาดอย่างไรแล้ว ถ้าท่านที่เพิ่งจะเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร ที่เป็นเรื่องจริงกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมี 2 ประเด็นนะครับ หลักๆที่จะมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันนะครับ เป็นข้อมูลที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ คงเฝ้าติดตามรอคอยกันและนะครับผมอาจจะ มีผลนะครับกับ สำหรับบางคนกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับผม ก็จะมี 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นที่1นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมทางพรรคเพื่อไทยนะครับได้ออกแถลงข่าวนะครับในส่วนของ มาตรการโครงการนะครับที่ทางเพื่อไทยได้หาเสียงไว้นะครับ นั่นก็คือแจกเงิน 10,000 บาทดิจิตอลนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผม ทางพรรคเพื่อไทยได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ โดยทีมงานโฆษกนะครับ หรือผู้เกี่ยวข้องได้ออกมาแถลงข่าวว่านะครับ หลังจากนี้นะครับ ถ้าทางพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จย้ำก่อนนะครับว่า ถ้าทางพรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลสำเร็จและนะครับพรรคเพื่อไทยได้เป็นนายกรัฐมนตรี ทางพรรคเพื่อไทยก็จะผลักดันนะครับ นโยบายที่หาเสียงไว้ก่อนหน้านี้ นั่นก็คือ โครงการ แจกเงิน 10,000 บาทดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับอาจจะฟังแล้วมันเป็นจริงได้หรือไม่ หรือข่าวแจกเงิน 10,000 บาทนี้มันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า ผมขอบอกก่อนนะครับว่า โครงการนี้หรือข้อมูลที่ผมบอกไปนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่เป็นเรื่องของการหาเสียงไว้ก่อนการเลือกตั้ง และก่อนหน้านี้นะครับ ทางพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล ทางพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ได้ประกาศอะไรออกไป ตอนนี้ทางพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ที่จัดตั้งรัฐบาลแล้วนะครับ และจึงได้ประกาศออกมาว่าถ้าทางพรรคเพื่อไทยนะครับ จัดตั้งรัฐบาลสำเร็จพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะผลักดันโครงการให้เงินกับกลุ่มนะครับ ผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับ ย้ำว่า 16 ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งนะครับจะให้เงินเป็นดิจิตอลวอลเล็ตส่วนจะให้ผ่านแอปพลิเคชันอะไรนะครับ หรืออาจจะเป็น แอปพลิเคชันเป๋าตังเดิมหรือเปล่า อันนี้จะต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ยังไม่การันตี แต่ก็จะมี 2 เงื่อนไขหลักๆนะครับ นั่นก็คือ ก็จะรีบแจกเงินนะครับผม 10,000 บาทนะครับออกมา นะครับและหลังจากนั้นก็จะให้ใช้ภายใน 6 เดือนนะครับ และ2นะครับผมสำหรับกลุ่มที่อาศัยอยู่ในกลุ่ม ภูมิประเทศอย่างเช่นจังหวัดตากเชียงใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าอยู่ห่างไกลร้านค้าร้านขายต่างๆอะไรแบบนี้นะครับผม ก็จะ ให้พื้นที่นะครับหรือพิกัดพื้นที่ให้ไกลขึ้นหรืออาจจะมีการอลุ่มอล่วยเพราะว่าเบื้องต้นเขาจะจำกัดพื้นที่ประมาณ4กิโลเมตรจากจุดพิกัดที่เราอยู่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ2เงื่อนไขนะครับและนี่ก็เป็นข่าวแรกนะครับประเด็นแรกที่ผมนำมาฝากกันนะครับในส่วนของการแจกเงิน 10,000 บาทดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ ซึ่งถามว่า โครงการนี้ใครมีสิทธิ์ได้บ้างย้ำอีกครั้งนะครับว่าจะได้หลังจากพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จและเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ2จะรีบผลักดันนะครับให้ใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ตอายุ 16 ปีขึ้นไปได้รับทุกคนนะครับผมอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับและถามว่าใช้เงินผ่านแอปไหนอะไรอย่างไรตรงนี้ยังไม่ได้การันตีนะครับเพราะว่าจะต้องรอจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จก่อนนะครับและนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนนะครับ ในส่วนของหลักเกณฑ์ก็คือนะครับ ให้เงิน 10,000 บาทนะครับผ่านดิจิตอลวอลเล็ตให้ใช้ภายใน 6 เดือนนะครับ2นะครับ ให้ ใช้ได้นะครับภายในระยะเวลา4ให้ใช้ได้ภายใน ระยะ4 กิโลเมตรนะครับผมจากจุดที่ท่านอยู่อาศัยหรือลงทะเบียนนะครับ และถ้าใครที่อยู่ห่างไกลร้านค้าหรือร้านค้าอยู่ห่างไกลเกิน4 กิโลหรืออาจจะอยู่ตามภูมิลำเนาป่าเขาก็อาจจะมีการอลุ่มอล่วยให้ใช้ในระยะ ไกลขึ้นได้ครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการนะครับของเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่ทางพรรคเพื่อไทยได้ออกแถลงข่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับต่อไปครับเป็นประเด็นข่าวที่2นะครับที่ผมได้พาดหัวข่าวหรือหัวข้อข่าวไว้นั่นก็คือเตรียมยกเลิกแจกเงินผู้สูงอายุให้เฉพาะบางคนบางกลุ่มเท่านั้นคนจนจริงหรือรายได้น้อยเท่านั้นหลักเกณฑ์การแจกเงินสูงอายุใหม่ในอนาคต ตามที่ท่านนะครับก่อนหน้านี้เคยได้รับเงินกลุ่มผู้สูงอายุไว้นะครับที่ได้ลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดไว้แล้วก่อนหน้านี้ที่อายุ60ถึง69ได้รับ670ถึง79ได้รับ780ถึง89ได้รับ800และ90ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาท หลักเกณฑ์เก่าคือให้ทุกคนที่มีอายุ60ปีขึ้นไป เมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมานะครับผมได้มีการประกาศออกมาแล้วอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพดังต่อไปนี้นะครับผม 1. นะครับ สัญชาติไทย 2. มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปซึ่งได้ยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วเท่านั้นถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้ลงทะเบียนก่อน 4. ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับผมวงเล็บ 4เกือบจะสุดท้ายเลยนะครับของเดิมคือให้ทุกคนที่อายุ 60 ของใหม่คือเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนั่นหมายความว่าย้ำนะครับว่าของเดิมนะครับคนที่ได้ของเดิมอยู่นะครับ60ถึง69 ได้600 70ถึง79 ได้700 80ถึง89 ได้800 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 ของใหม่นะครับผมจะไม่ได้อย่างนี้แล้วนะครับจะต้องมารื้อฟื้นหลักเกณฑ์กันใหม่ตามคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนดนะครับผมคือ 1. ต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้ 2. มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพนะครับหรือตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนดไว้นะครับว่า คำว่าผู้ไม่มีรายได้เนี่ยคืออยู่ในเกณฑ์รายได้เท่าไหร่ต่อปีหรืออาจจะรายได้เท่าไหร่ต่อเดือนหรือ คำว่า มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ คือไม่มีรายได้เลยหรือรายได้บางส่วนอะไรประมาณนั้นนะครับผมดังนั้นหมายความว่า ต่อจากนี้ไปนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผม ให้ตาม อะไรครับตามเกณฑ์รายได้นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมถามว่าใครมีสิทธิ์ได้ก็ยังคงเป็นผู้ที่มีอายุ60 ปีขึ้นไปนะครับผมแต่จะต้องลงทะเบียนก่อนหลังจากลงทะเบียนแล้วเขาจะต้องมาตรวจสอบสิทธิ์อีกทีนะครับว่าท่านเป็นกลุ่มผู้มีรายได้แบบไหนนะครับ และหลังจากนั้นนะครับอนาคตคนที่เคยได้รับแล้วและมีรายได้เยอะๆอย่างเช่นผู้สูงอายุที่เป็นคนรวยอยู่แล้วนะครับผมอาจจะมีร้านค้าร้านขายได้รับเงินปีหนึ่งหลายแสนหลายล้านอะไรแบบนี้ก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่า ในส่วนของหลักเกณฑ์ว่า อายุไม่ใช่อายุครับรายได้เท่าไหร่ถึงมีสิทธิ์นะครับแล้วก็ มีรายได้ไม่เพียงพอเนี่ยมันคือเท่าไหร่ล่ะถึงเรียกว่าไม่เพียงพอเนี่ยถึงจะมีสิทธิ์อันนี้จะต้องมารอดูคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมาย ปรึกษาหารือและตกลงและ ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแต่ถามว่านะครับจะ ยกเลิกของคนที่ได้รับณปัจจุบันนี้เมื่อไหร่ย้ำก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้ยกเลิกทุกคนเขาจะยกเลิกเฉพาะบางคนที่มีเกณฑ์รายได้เกินจากที่กำหนดเท่านั้นแต่ถ้าใครที่มีรายได้นะครับผมไม่ถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดก็ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมทุกประการไม่ต้องตกใจนะครับอาจจะยกเลิกแค่บางคนเท่านั้นสำหรับกลุ่มที่เคยได้รับไปแล้วนะครับแต่ส่วนกลุ่มที่ ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยก็จะ ต้องมาสมัครใหม่ก่อนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดและหลังจากนั้นนะครับทางอบต.เขตอำเภอจังหวัดก็จะพิจารณาว่าคนนี้มีสิทธิ์ได้หรือไม่นะครับเข้าหลักเกณฑ์ว่าจะได้หรือไม่ได้อีกทีนึงถ้าได้ก็จะ นำเข้าโครงการ และโอนเงินให้ทุกเดือนวันที่10แต่ถ้าไม่ได้ก็เท่ากับว่าชื่อของท่านก็ตกไปเลยครับก็อาจจะมีการแจ้งท่านว่าตัวท่านไม่มีสิทธิ์เพราะว่ามีคุณสมบัติเกินหรือมีรายได้เกินแล้วนะครับผมตามนี้นะครับผม ก็เป็น2ประเด็นหลักๆนะครับที่ผมได้มานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันในวันนี้และนี่ก็คือเรื่องจริงนะครับถ้าท่านนะครับได้ยินข้อมูลข่าวสารที่นอกเหนือจากนี้แสดงว่าอันนั้นคือข้อมูลข่าวสารปลอมทั้งหมดนะครับอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเพราะตอนนี้ มีหลายๆท่านเลยนะครับบ่นกับผมเข้ามาเยอะว่าเห็นบอกอย่างนั้นเห็นบอกอย่างนี้มันเยอะแยะมากมายซะเหลือเกินเรื่องจริงคือ ถ้ารัฐไม่ได้ประกาศถ้า IT มีสาระไม่ได้ประกาศท่านอย่าไปหลงเชื่อเท่านี้เองครับง่ายๆกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดติดตามไว้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ